มาอัดคลิปกันนะครับผม เฮ้ยแม็ก นี่ได้5 ล้านเองนิดเดียว แม่งเวลาปั๊มแม่งตรงกับตอนที่จะไป
เป็นอะไรที่ไรเหตุผล
ทำงานพอดี เฮ้ย เบื่อ
เป็นอะไรที่ดูมืดมน
User in your channel timed out.
ไป แอบชอบเธอคนที่อยู่บนฟ้า
อ้าวมีคนหลุดไป เล่นหมดอะไรดีวะเนี่ย
เป็นมนุษย์อยู่บน
<laughs>
พื้นดิน
พวกนี้พ้นหมดหุ่นเหมือนเดิม
จะไฟ คว้าให้คนดูหมิ่น
โอ้ยค้าง
ถูกเหยียดยาม
ไป
ซ้ำเติม
หมดหุ่น
ไม่คู่ควร
วันนี้มารีวิวปืน
ดิ้นรนคำควรหา
คนนอน สายรายงานบอกว่ามันบั๊ก
คิดถึงเธอ
นี่ นอนด้วยคน
พยายามจะไฟ
ยิงกด R ปุ๊บปับเลือดดูไหมครับดูแม็กจังหวะนี้
คว้าให้ได้เธอมา
กด R ปุ๊บแม็กกระตุกหมดเลย
แต่ว่าความ
แต่ถ้าอย่างนี้ต้องนอนต้องนอน
ของฉั
บั๊ก แหละ ตาย
น คงเป็นเพียงสายลมเบา รู้สึกน้อยเกินไป ไม่อาจทำให้เธอมาสนใจ คงเป็นคนไร้ค่า ไม่มีน้ำยา เธอว่าฉัน
แล้ว
คนนี้ไม่คู่ควร ไม่คู่กันกับเขา ไอ้บ้านนอกคอกนา คิดจะปรารถนา นางฟ้าสูงเกินไป
เล่นหมดอะไรต่อเลยวะเนี่ยเบื่อแล้วมันยิงหุ่นทุกวันเลยเนี่ย ไม่ยิงก็แม่งแหลก
คงทำได้แค่เพียงแอบมองแต่อย่าคิดที่จะครอบครอง
เฮ้ย อะไรวะ
หยุดลำลอง
นี่แจกใน
คร่ำครวญไปไม่ถึง
นี่ไงที่แม่งเลยแว้น
คงทำใจไม่ให้ไฟหา
ถือดีถือดี
จากผู้ชายที่มักไหล
อยู่ไหนกัน
ค่า
งะ
ไรน้ำยา
รอกินไปครึ่งหนึ่งละ
ฉันมันไม่คู่ควร
ไหววะเนี่ย
ดิ้นรนคร่ำครวญหา คิดถึงเธอ
เล่นอะไรดีวะเนี่ยบอมไม่ไหวอะ
พยายามจะไฟคว้าให้ได
เล่นฮีโร่แม่งดีวะเนี่ย
้เธอมา
แต่ก็เลยไม่เป็น
แต่ว่าความรู้สึก ของฉั น คงเป็นเพียงสายลมเบา รู้สึกน้อยเกินไป
สไนเอ้ยมานี่ดิเอ้ยมานี่วะ
ไม่อาจทำให้เธอมาสนใจ
ตาเราชนะได้ไหมเนี่ย ไอ้ยิงตามเลยเว้ย
คงเป็นคนไร้ค่า ไม่มีน้ำยา
ไปว่ะ
เธอว่าฉัน คนนี้ไม่คู่ควร ไม่คู่กันกับเขา
ยิงนี่เล่นก่อนอ้าวอย่า200แล้ว
ไอ้บ้านนอกโคกนา
หมดห้องนี้มัน ไม่ใช่รู้ว่าทำไมมันถึงมาโผล่ห้องนี้
คิดจะปรารถนา นางฟ้าสูงเกินไป
ไหน เอ้ยเยอะช่วยกูด้วย
คงเป็นเพียงสายลมเบา รู้สึกน้อยเกินไป ไม่อาจทำให้เธอมาสนใจ คงเป็นคนไร้ค่า
เทคนิคการยิงสไนครับเล็งมาที่ไข่
ไม่มีน้ำยา
แป้ง ไข่แตกครับ
เธอว่าฉัน คนนี้ไม่คู่ควร
โดน
ไม่คู่กันกับเขา
กูช่วยเองนี่แหละอ้าว
ไอ้บ้านนอกโคกนา
ยิงไข่มัน เอาไม่โดน
คิดจะปรารถนา
อ้าวลูกหมด
นางฟ้าสูงเกินไป
ปัง มา พี่ one shot one kill น้อง ไป อย่าเพื่อนเอ็งอย่าแพ้มัน
เป็นมนุษย์
กูจะสนับสนุนมึงเอง
อยู่บนพื้นดิน จะไฟคว้าให้คนดูหมิ่น
เอาลูกหมดลูกหมด
ถูกเหยียดหยาม
เอา
ซ้ำเติม ไม่คู่
ยิงดักแม่งเสือกไม่วิ่งมาตาเข้ากู โอ้ไม่
เพียงสายลมเบา รู้สึกน้อยเกินไป ไม่อาจทำให้เธอมาสนใจ
นี่เนี่ยอุ้ยเชียอะไรวะ หลุมอากาศเมื่อกี้ครับ
คงเป็นคนไร้ค่า
นัดนี้ไม่พลาดไม่พลาด
ไม่มีน้ำยา
นี่ เข้ามา 1 2 3ไป
เธอว่าฉัน คนนี้ไม่คู่ควร
ไม่โดน ไป
ไม่คู่กันกับเขา
อ้าวยังไม่โดน ไม่โดนอีกแล้วลูกหมด
ไอ้บ้านนอกโคกนา
ตานัดนี้ต้องโดนทุกมัดเชื่อ อีกตัวหนึ่ง ไม่โดน ผมเป็นเด็กช่างผมต้องเล่นมีด นี่มีดของเด็กช่างเฉพาะครับ มีดของเด็กช่าง ฟันหน้าแม่ง มึงทำร้ายกู นี่ ผมเป็นเด็กช่างครับต้องพกมีด นี่ เหลือ10แล้ว เด็กช่างฟันหน้า นี่เนี่ยนี่เนี่ยตีอ่ะแลกกันนนทีสองที กวนอูทิ่มหัวเลย ต้องบักข้างในก่อน เฮ้ยเจ้า มึงเล็งกูแล้ว มาหมดซอยเลยเอามาอุ้ย เหี้ยมึง ตุ่มโอ้ยเข้าใกล้เกินไปแล้ว ตัวนึงอีกตัวนึงขออีกตัวนึง ไม่โดน มันมีของเด็กช่างต้องเก็บ ช่างแม่กัน เอาเดี๋ยวเหี้ยอะไรกันถึงวะ ช่วยมึงแล้ว โอ้ยมึงอย่าเดินอย่างนั้นดิไอ้บอดมึงโยกตีน กูช่วยมึงนี่แหละ ก็ ตัดกำลังตัวที่อยู่ระยะไกล โอ้ยลูกหมด อย่าทำร้ายพวกในทีมกูมึงก็กระเทย01มึงตายซะ รัดซะเลย เหี้ย กระโดดยิง เฮ้ยอย่ามาเข้าใกล้กู โอ้ my god เฮ้ยขอบคุณขอบคุณ เสียงกระสุนอ้าวกูเลือดทำไมวะเนี่ย สลับเอาก็ได้ปะ อ้าวไม่โดนอีก อ้าวไม่โดนอีก ทำเซียนเหมือนเรียนมา โอ้ยโอ้โอ้ไม่ โอ้ไม่ เล็งกูแล้ว ตัวนี้มึงตาย ออกแล้วเด็กช่างไปแล้ว เอาพวกอะไรไปไกล ปะทะอุ้ยอ้าวเมิน สองทีสองที ว้าว พลังของเด็กพลังของดาบช่างนี่เด็กดาบของช่างกลพระรามหกอย่ายุ่ง อุ้ยเฮีย support กูนั่นแหละสุดยอด อันนี้ตอนดาบช่างอัปเกรดกลายเป็น อัปเกรดภาคสอง จู โอ้ยโอ้ไม่ ยี่กบฏสี่กบฏสี่มึงอยู่ไหน ขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าแต่ขอต้องมาใช้ดาบสปาร์ตัน ดาบของเบอร์ซิอุส โอ้ย โอ้ยกู อ๋อแม่นเหมือนจับวางเชื่อ ตุ้ม ตั้งไว้ I am Spartan เละไปหนูเละไป ชีวิตจะมีค่าอย่ามาสร้างกับซิกเนเจอร์ นี่ แปะ ตัดคลิปละ